สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 7 สิงหาคม 2566 ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่ลงไปทดสอบแนวรับด้านล่างบริเวณ 1,930 เหรียญ ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่ตัวเลขนอนฟาร์มของสหรัฐออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนตัวในกรอบแคบ โดยอ่อนค่าลงเล็กน้อย หลังจากที่พยายามขึ้นไปยืนเหนือระดับ 102.5 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 102.1 จุด โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 102.84 จุด ขณะที่กองทุนทองคำ SPDR เมื่อวันศุกร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองที่ 906 ตัน สำหรับวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐยังไม่มี แต่ยังคงต้องติดตามถ้อยแถลงของนางมิเชล สมาชิกกรรมการผู้ว่าการของธนาคารกลางสหรัฐ และนายแพทริก ประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาฟิลาเดลเฟีย ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีมุมมองไปในเชิงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ขณะที่ภาพรวมเศรษฐกิจระหว่างสหรัฐและจีนยังคงมีความตึงเครียด ส่งผลให้การลงทุนด้านการรวบรวมกิจการในสหรัฐของจีนรวมทั้งสิ้นอยู่ที่เพียง 221 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ ซึ่งเป็นระดับชะลอตัวที่สุดนับตั้งแต่ปี 2549 ขณะที่ประเทศไทยยังคงต้องการความชัดเจนของการเลือกตั้งนายกครั้งใหม่ในวันที่ 17-18 สิงหาคม ซึ่งอาจจะส่งผลให้ค่าเงินบาทมีการแกว่งตัวอยู่ระหว่าง 34.60 บาท ต่อดอลลาร์ ถึง 34.85 บาท ต่อดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม หากได้รัฐบาลที่แน่นอนแล้ว อาจจะส่งผลให้ค่าเงินบาทแข็งค่าลงอย่างรวดเร็ว วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมี Technical Rebound ขึ้นมา โดยยังคงต้องจับตาอยู่ประมาณ 2 วัน หากราคาทองคำสามารถกลับมายืนเหนือ 1,945 เหรียญได้อย่างแข็งแกร่ง จะทำให้ภาพรวมราคาทองคำอยู่ในลักษณะ Bottom Out ได้ โดยในวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 1,930 เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ 1,960 เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 1,930 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,920 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,960 เหรียญ ต้านที่ 2 1,970 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ